สวัสดีครับ อยู่กับโอ๊ตที่ร้าน Nexzstep Automotive อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Mini Countryman Cooper S นะครับ คันนี้มารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ แบรนด์ Race Guard ความหนา 190 ไมครอนนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดงานของร้านเรานะครับ ว่าติดบริเวณไหนบ้างนะครับ ในส่วนของสีรถนะครับ เราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราจะติดฟิล์มเป็นการทับตัวลายรถที่มาจากโรงงานไปเลยนะครับ ก็คือจะรักษาลายรถเดิมไม่ให้เป็นรอยด้วยนะครับ ในบริเวณที่เป็นคิ้วดำเงาต่างๆ ของตัวรถเนี่ยเราติดฟิล์มให้ทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณโคมไฟหน้าติดให้นะครับ เพื่อกันสะเก็ดหินต่างๆนะครับเวลาใช้งานนะครับ รถรุ่นนี้นะครับดำเงาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาคิ้วด้านข้างนะครับ หรือว่ากระจกข้างเนี่ยเรามีการติด protection film ให้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งตรงมือจับประตูเนี่ยเราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ควรติดตั้งเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ารถมีสีดำเงาค่อนข้างเยอะนะครับ แม้กระทั่งเสา A B C เนี่ย ที่เป็นดำเงาตรงนี้ครับ เวลาเช็ดล้างรถเนี่ยเป็นรอยง่ายมากๆนะครับ ควรจะติดฟิล์มกันรอยไว้นะครับ บริเวณไฟด้านท้ายเราก็ติดให้นะครับ ติดให้ทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนคิ้วด้านหลังเนี่ย อันนี้เราเน้นเป็นการตัดด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ลดการใช้คัตเตอร์บนตัวรถนะครับ แล้วก็บริเวณโลโก้ Countryman เนี่ยเราติด ตรงตำแหน่งเดิมแน่นอนนะครับ ไม่โป๊ะแน่นอน ร้านเรามีการ mark ตำแหน่งอย่างดีนะครับ แล้วก็บริเวณโลโก้นี้ก็ติดคืนให้เหมือนเดิมนะครับ บริเวณฝาถังเนี่ยเราก็ติดให้นะครับ เวลาเปิดปิดเติมน้ำมันเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมพาชมด้านใน นะครับ บริเวณดำเงาต่างๆ ของภายในตัวรถเนี่ยเราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงคิ้วตรงนี้นะครับ บริเวณชายบันไดเวลาขึ้นลงรถเนี่ย ผมสาธิตให้ดูนะครับ รองเท้าเนี่ยโดนง่ายมากๆนะบริเวณนี้นะครับ เรามีการติดฟิล์มให้ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะครับ เวลาขึ้นลงเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องรอยเลยนะครับ พาชมด้านหน้ากันต่อครับ ถ้ามาติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันกับเราเนี่ยเรามีการแถมฟิล์มภายในให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าจอเราติดตั้งด้วยฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะครับ ไม่เสี่ยงหน้าจอพังนะครับ บริเวณหน้าจอเรือนไมล์นะครับ บริเวณหัวเกียร์นะครับ ต่างๆเลยนะครับ และอย่างหนึ่งเรามี service book นะครับ แล้ว warranty ให้ลูกค้านะครับ กลับมา service กับเราทุกๆ 6 เดือนนะครับ เราไม่ได้ติดแล้วจบเลยนะครับ เรามีการเรียกลูกค้ามา service ลงน้ำยาเคลือบตัวฟิล์มนะครับ ทุกๆ 6 เดือนจนหมดอายุของฟิล์มเลยนะครับ อย่างตัวนี้ด้านหน้าเราก็มีการติดฟิล์มตรงชายบันไดให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนด้านหลังเลยนะครับ ขึ้นรถ ลงรถไม่ต้องกังวลเรื่องรอยเลยนะครับ แล้วก็บริเวณคิ้วตรงนี้ ที่เป็นดำเงาติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถมินินะครับหรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ สนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอย สามารถติดต่อร้าน Nexzstep Automotive กับเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ